สวัสดีครับ พบกับช่องส่องพระบ้านตามตำรา อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับผม แล้วก็เข้าไปกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปพระเครื่องนะครับ ที่ทางช่องเอาลงให้นะครับ แล้วก็ ก่อนหน้านี้ช่องก็มีการนำไลฟ์สดนะครับผม ลงไปก็เพื่อนๆก็สามารถแวะเข้าไปรับชมรับฟังได้นะครับผม แล้วก็มีพอดแคสต์นะครับ ก็สามารถเข้าไป รับชมรับฟังได้เช่นเดียวกันนะครับผม วันนี้นะครับผมก็ขออาราธนานะครับผม พระสมเด็จนะครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหม นะครับ บางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่ นะครับ เนี่ยนะครับผม จาก ไลฟ์สดเมื่อวันก่อนนะครับ ก็ แจ้งไว้แล้วว่าจะ นำ สมเด็จ พิมพ์ใหญ่กรุบางขุนพรหมนะครับ เอามาให้ เพื่อนๆได้ชมรายละเอียดกันนะครับผม ต้องบอกว่า พระสมเด็จองค์นี้นะครับผม เนี่ยนะครับ ด้านหลังเนี่ยไม่ใช่รอยไม่ใช่รอยหมึกของ วัดบางขุนพรหมนะครับ เป็น คราบ คราบของเจ้าของของเดิมเนี่ยเขาเก็บไว้แล้วทีนี้ เหมือนเป็นพวกหมึกกระดาษปากกาเนี่ยมันโดนน้ำเปียกเลอะนะครับ ก็เลยติดอยู่องค์พระนะครับ ทาง ช่องก็ยังไม่มีเวลา ล้างทำความสะอาดนะครับ ก็เลยปล่อยไว้งี้นะครับผม มาดูรายละเอียดนะครับผมสำหรับ พระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับ ต้องบอกว่าเมื่อก่อนผมจะ ให้ดูที่ ความเก่านะครับ แล้วทีนี้มีคน บ่นว่า ผมไม่ไม่ยึดที่พิมพ์ ต้องบอกว่าพิมพ์ผมยึดเหมือนเดิมนะ แต่ว่าสิ่งที่ให้ พวกเราละทิ้งออกไปนี่คือเรื่องของตำหนินะครับ เราต้องแยกตำหนิกับพิมพ์ส่งจากกันก่อนนะครับ ถ้าเราแยกตำหนิกับพิมพ์ออกไม่ได้เนี่ยมัน มันทำให้เราสับสนเวลาที่เราพิจารณาพระนะครับ ตำหนิมันไม่มีนะครับ ดูที่พิมพ์นะครับ ลักษณะนะครับผมพระพิมพ์ใหญ่เนี่ยนะครับ นี่นะครับ ดูขนาด ซุ้มนะครับเนี่ยเราดูที่ซุ้มก่อนเลยซุ้มเนี่ยใหญ่ๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบางขุนพรหมหรือวัดระฆังนะครับผม ซุ้มนี่มีขนาดอวบใหญ่นะครับ ขนาดจะอวบใหญ่ เนี่ย ดูนะครับ ซุ้มนี่จะอวบหนาแล้วก็ ใหญ่นะครับเนี่ย แล้วก็ลักษณะองค์พระโดยรวมเนี่ยจะมีขนาดใหญ่ นะครับ มีขนาดใหญ่นะแล้วก็ที่สำคัญนะครับ บริเวณ ข้อศอกด้านซ้ายนะครับขององค์พระเนี่ย จะมี เส้นจีวรนะครับผม ไปชนจรดกับ เข่าด้านซ้ายองค์พระนะครับ แบบนี้เขาเรียกว่าพิมพ์ใหญ่นะครับ ทีนี้นะครับผม เมื่อเรารู้จัก พิมพ์ทรงของพระแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูที่ ต่อไปดูที่ความเก่า นะครับ ความเก่า แล้วก็ร่องรอยหลักฐานที่ปรากฏนะครับ ก็ต้อง บอกเลยว่า นะครับ สำหรับพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ เปิดกรุเมื่อปี สองพันห้าร้อย นะฮะเปิดกรุเป็นทางการนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อย แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีการ แตกกุ มาสักระยะ นานพอสมควรแล้วนะครับ นานพอสมควรแล้ว ท่านสามารถกลับไป รับฟังนะครับที่ผมพูดในพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะครับจะเป็นรายละเอียดของการเปิดกรุบางขุนพรหมนะครับ หนึ่งในเอกลักษณ์นะครับนอกจากคราบฟองเต้าหู้หรือคราบกรุบางขุนพรหมแล้วเนี่ย ก็จะเป็นคราบ เม็ดทรายคราบกรวดนะครับคราบกรวดคราบทรายที่อยู่บนองค์พระนะครับ เพราะอะไรเพราะ นะครับเพราะ ด้านล่างของกุเนี่ย เขาจะรองพื้นด้วยทรายนะครับ ทีนี้ก็ปรากฏว่าในช่วงที่ คนงานเนี่ยเขารื้อกุเนี่ย เขาไปคุ้ยกันเจอพระนะครับ ที่อยู่ใต้กุเนี่ย นะครับ ใต้ทรายเนี่ย ซึ่งลักษณะพระเนี่ยก็จะ มีคราบเนี่ยเห็นไหมฮะมันจะเป็นคราบ เม็ดทรายเนี่ย เกาะกลุ่มกันอยู่นะครับ แล้วแข็งนะครับผม ถ้าเราขูดออกเนี่ยคาดว่าผิวพระก็จะไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น องค์นี้ เดิมๆนะครับผม นะครับแทบจะไม่ได้มีการ ล้างอะไรเลยนะครับเนี่ย นะฮะคราบกุนะครับผม คราบฟองเต้าหู้ขึ้นบางๆนะครับ แล้วก็เป็นคราบ เม็ดทรายเล็กๆนะครับ เนี่ย นี่นะครับผม คราบมันจะแน่นเลยนะครับ คราบมันจะติดแน่นนะฮะ คือลักษณะของ ของคราบเม็ดทรายเนี่ย ต้องบอกว่า โชคดีที่ที่ท่านอาจารย์ อเนก นะครับภูตังคบดีนะครับผมต้องขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ ท่านอาจารย์อเนกเนี่ยได้มีการ จัดทำนะครับหนังสือ นีโอคลาสสิกนะครับเนี่ย เราจะเห็นว่า จากการศึกษาของท่านอาจารย์นะครับผม ทางกลุ่มนีโอคลาสสิกของท่านเนี่ย ก็จะพิจารณาที่นี่นะครับผม คราบกุนะครับ คราบเม็ดทราย นะฮะ เนี่ยนะครับผมผมใช้ภาพปกเลยนะครับ ใช้ภาพปกเพราะเป็นพิมพ์ที่ สี สดใสชัดนะครับ เนี่ยนะครับ ต้องถือว่าเป็น หนังสือดีมีคุณค่านะครับ ใครที่สนใจก็สามารถเข้าไป ส่องหากันได้แต่ว่าหายากนิดนึงนะครับ หนังสือของท่านอาจารย์อเนกนะครับผม ก็หายากพอสมควรนะครับซึ่งลักษณะของ ของพระเนี่ยที่ท่าน นำมาลงเนี่ยนะครับผม ก็จะเป็นพระที่ อยู่ใต้ใต้ คราบ คราบทรายนะครับเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นลักษณะของ เนี่ยนะครับผม ของเม็ดทรายนะครับเนี่ย ที่จับอยู่บนองค์พระนะครับผมเนี่ยมันจะเป็นเม็ดเล็กๆสีออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะครับเนี่ย แบบนี้นะครับผม ก็มีหลายองค์อยู่นะครับที่ที่อาจารย์ท่านก็เมตตาเอามาลงในเล่มนะครับผม ลักษณะ คราบนะครับ แบบนี้นะครับผม เนี่ย เราจะเห็นว่า จะเป็นคราบ เม็ดทรายเล็กๆนะครับ เนื้อพระก็จะมีความเหี่ยวก่อน ขึ้นอยู่กับ สภาพการถูก ทับถมนะครับ ว่าถูกทับ ไว้หนามากไหมหรือว่าถูกทับไว้ บางแค่ไหนนะครับ แต่โดยรวมแล้วก็จะมี เม็ดทรายนะครับ ปรากฏขึ้นนะครับผม นี่นะครับ ทีนี้เรามาดู องค์นี้นะครับผมเนี่ย นะครับ นอกจากความเก่านะครับ ความเก่าเนี่ยถ้าเราดูนะครับเราจะเห็นว่า องค์พระนะครับผม เนื้อพระนี่จะเหี่ยวย่นนะครับเนี่ยดูเนื้อนะฮะยังไม่ให้ดูคราบนะครับดูที่เนื้อก่อนดูเนื้อก่อนเนี่ย นะครับเนื้อจะมีความ เหี่ยวย่นนะครับ เนี่ย ดูขอบซุ้มนะครับผม เนี่ยนะครับ ลักษณะเนื้อนะครับ เนี่ยทีนี้ หลักฐานที่ ทิ้งไว้บนองค์พระนะครับก็คือ ร่องรอยนะครับ เนี่ยเม็ด สีน้ำตาลเล็กๆเนี่ยนะครับ เกาะแน่นเลยนะครับเกาะเป็นแผงเลยนะครับ นี่นะครับ เนี่ยเกาะแน่นเลยนะครับ เนื้อพระมีความเก่านะครับ มีคราบ คราบลาดำนะครับผมแทรกอยู่ในเนื้อพระนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ ด้านหน้า ของเนื้อพระนะครับ จะมีความเหี่ยวก่อนอยู่นะครับ พระนี่จะไม่ ไม่ค่อยเรียบตึงเท่าไหร่นะครับเพราะว่า มีอายุพอสมควรแล้วนะครับ นี่นะครับเห็นไหมฮะ ร่องรอย คราบ เม็ดทรายนะครับ นะครับ คราบกรุสีน้ำตาลนะครับ แบบนี้มันคือ กระบวนการธรรมชาติ นะครับ เนี่ยนะฮะ ดูคราบกรุนะครับ เนี่ยบางๆหน่อย เนี่ยนะครับ ร่องรอยการ แตกลายงานะครับ นี่นะครับ อ่ามีเม็ดมวลสารนะครับเม็ดแดงนะฮะ นี่นะครับ ก็เสียดายที่ โดน คราบน้ำหมึกเลอะนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรก็ล้างออกได้นะครับ แต่ก็เสียดายที่ต้องมานั่งล้างพระ แต่ก็เลยอ่ะ เอาถ่ายไว้เก็บไว้ดูก่อนนะครับ ก่อนที่ผมจะทำความสะอาด ล้างบริเวณนี้ออกนะครับ เดี๋ยวผมล้างออกนะฮะ ถ้าเป็น ตาของ ทางบางขุนพรหมเนี่ย อันที่เขามีการอ่า ลงไว้นะครับผม ตาเนี่ยมันจะออกเป็นสีออกอมม่วงหน่อยนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับผม เพราะถามเจ้าของพระแล้วเป็นคราบ อ่าเขาวางไว้แล้วน้ำหมึกปากกามันเลอะโดนนะครับ เนี่ยฮะ พระเนื้อปูนเปลือกหอยนะครับ เนี่ย ร่องรอยเม็ดมวลสารเนี่ยนะครับผมเนี่ย เม็ดแดงที่ผมบอกว่าจะมากจะน้อยเนี่ยต้องเห็นนะครับ ส่วนเรื่องพิมพ์ทรงเราพูดไปกันตอนต้นแล้วนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องพูดอีก นะครับ อย่าลืมนะครับ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังนะครับผม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็กดแจ้งเตือนไว้นะครับ และสามารถเข้าไปรับชมคลิป แนะนำวิธีการ ส่องพระเครื่องนะครับพระสมเด็จ ไม่ว่าจะเป็นวัดระฆัง บางขุนพรหม พระสมเด็จปิลันนะครับหรือว่าเป็นพระเบญจภาคีอื่นนะครับผม ทางช่องก็ได้นำ ลงมาให้ท่านเลือกรับชมรับฟังกันแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ย เราจะดูว่าความสำคัญของการดูเนื้อ นะครับดูเนื้อพระ ดูมวลสารความเก่าเนี่ย มันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงที่ว่า อย่างน้อยๆเนี่ยการดูเนื้อพระนะครับผม การดูเนื้อเนี่ย จะทำให้รู้ถึงสำนักที่จัดสร้างนะครับ เนี่ย เนื้อแบบนี้จะเห็นในเนื้อของพระสมเด็จวัดระฆังนะครับสมเด็จบางขุนพรหมพระวัดพับนะครับแล้วก็ พระ พระกูวัด เงินคลองเตยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการดูเนื้อพระ ทีนี้ถ้าดูความเก่าของพระนะครับ การที่เราจะดูความ เก่าของพระเนี่ยนะครับ คือเราต้องเข้าใจว่าธรรมชาติเนี่ยเมื่อพระเครื่องมีค่ามีราคานะครับ ก็ธรรมดาย่อมมีการปลอมแปลงพระขึ้นมาเพื่อตกแต่งให้ได้ยุค ให้ถึงยุคให้ดูมีอายุ นะครับผม เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ย เราจะ ดูหรือพิจารณายังไงนะครับ คนที่เล่นหาพระ คนที่ผ่านการสัมผัสพระแท้เช่าพระมากับมือเนี่ย ดูยังไงมันก็ดูออกนะครับ เพราะอย่างที่ผมเคยพูดไปแล้วนะครับ ผมว่าพระเนี่ยมันมีเก๊กับแท้นะครับ มันไม่มีแบบเก๊เก๊ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเก๊เกรด เอ นะครับ แบบนั้นเนี่ยมันจะอยู่ในมือของอ่าคนใหญ่คนโตเขานะครับ ไอ้เก๊แบบเก๊ไปเลยเนี่ย มันส่วนใหญ่จะอยู่ในมือของพวกเรานะครับ เพราะอะไร เพราะว่าการที่ทำพระเก๊พระปลอมพระไม่ถึงยุคเนี่ย มันจำเป็นต้องทำในปริมาณเยอะๆ ความละเอียดของงานมันจะไม่มีนะครับ มันจะขาดดีเทลขาดความละเอียดนะครับ เพราะฉะนั้นพระเก๊ลักษณะแบบนี้เนี่ย แค่เราเห็นแค่เรามองเนี่ย ยังไม่ต้องลงกล้องเลยด้วยซ้ำนะครับ เราก็รู้เลยว่าเป็นพระเก๊นะครับ แต่สำหรับงานเก๊เนี่ยที่เรียกว่าถอดบล็อกจากองค์จริงนะครับ แล้วมีการแต่งให้ตำหนิเนี่ยเขาเรียกว่าตำหนิเนี่ยให้ใกล้เคียงกับองค์ดังนะครับ แล้วยังมีการแต่งผิวแต่งความเก่าอีกนะครับ ของแบบนี้เป็นงานแฮนด์เมด เป็นงานที่ต้องทำขึ้นมาทีละองค์ทีละองค์นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ค่อยอยู่ในเกรดราคาที่ที่หาได้ง่ายนะครับ ก็เลยจะไม่ค่อยอยู่กับชาวบ้านอย่างเราท่านๆนะครับ อันนี้คือข้อเท็จจริงนะครับ ที่มาแบ่งปันให้ทุกๆทุกๆคนได้รับฟังนะครับ ทีนี้กลับมาที่พระสมเด็จบางขุนพรหมองค์นี้นะครับผม ใครที่มีพระบางขุนพรหมในครอบครองนะครับ แล้วก็ท่านมีคราบลักษณะแบบนี้นะครับ รีบหยิบพระขึ้นมาดูเลยนะฮะ รีบหยิบพระของท่านเนี่ยเอาขึ้นมาดูนะครับ ทางช่องก็จะแนะนำแนวทาง วิธีการเล่นหานะครับ วิธีการส่องว่าเราต้องดูยังไง ต้องดูจุดไหนเป็นสำคัญนะครับ แล้วจุดไหนที่สามารถตัดสินความแท้ความเก๊ขององค์พระได้นะฮะ เพียงแค่ใช้กล้อง สิบเอ็กซ์ เนี่ยนะครับ ก็พอแล้วนะฮะ ไอ้กล้อง พัน เอ็กซ์ สองพัน เอ็กซ์ เนี่ย มันดีนะครับ ผมก็ชอบ ผมก็มีเหมือนกัน ชอบศึกษานะครับ แต่มันไม่สะดวกแค่นั้นเองนะครับ มันไม่สะดวกสำหรับผมมัน มัน มันไม่สะดวกนะครับ ใช้เพียง กล้องกำลังขยาย สิบเอ็กซ์ เนี่ย ถ้าเรามีองค์ความรู้พื้นฐานนะครับ แล้วก็ไม่มีเรื่องของความ ความโลภนะครับ วางเรื่องของ พุทธพาณิชย์นะครับผม วางเรื่องของพุทธพาณิชย์นะครับ เนี่ย ใช้กล้อง สิบเอ็กซ์ นะครับ ส่องดูนะครับผม ดูเนื้อพระ เนี่ย เนื้อขาวๆเหลืองๆเนี่ยเขาเรียกว่าดูเนื้อพระ นะครับ ดูการเปลี่ยนแปลงบน พื้นผิว เนี่ย ไอ้แตกๆลายงาพวกเนี้ยนะครับ เขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงบนพื้นผิวเนี่ย เนื้อปูนด้านในแห้งแล้วนะฮะ นั่นนะครับ เราก็ดูร่องรอยหลักฐานที่ปรากฏนะครับ เห็นไหมฮะ คราบ กรวดทรายนะครับ เม็ดเล็กๆนะฮะ เนี่ย จะพยายามส่องให้ชัดที่สุดนะครับ นี่นะครับผม อ่า เห็นไหมครับ ใต้ผิวของทรายเนี่ย เม็ดทรายเนี่ย ก็จะเป็นเนื้อพระ เราดูที่ใบหน้าของพระนะครับผม ก็จะมีความ เหี่ยวความร่อนลงแล้วนะครับ มีความก่อนในตัวนะครับ อันนี้ใต้พื้นผิวอีกชั้นหนึ่งเนี่ย เห็นไหมฮะ เห็นคราบดำๆไหมครับ อ่า อันนี้เป็นคราบ คราบลาดำนะครับ ที่เกาะอยู่บนผิวพระนะครับผม เนี่ยนะครับ ดูนะครับ เม็ดทรายเม็ดเล็กๆนะครับ ทั้งสองข้างนะฮะ เนี่ยชัดเจนไหมครับ ชัดเลย นะครับ เนี่ย ซอกแขนลึกนะครับ ลักษณะซอกแขนลึก อ่า ไหล่สองข้างไม่เท่ากันนะครับ ถ้าพูดตามตำหนิพระนะครับ ถ้าคุณจะดูตำหนิ เนี่ย ไหล่สองข้างนะครับ ไม่เท่ากัน นะครับ โดยข้างซ้ายสูงกว่าข้างขวา นะครับ เนี่ย ถ้าจะพูดเรื่องตำหนินะครับ แต่ว่าเราไม่ได้สอนให้ดูตำหนินะครับ เราสอนให้ดูความเก่า แบบโบราณวัตถุ อ้างอิงจากพิมพ์ทรง แล้วก็ การเปลี่ยนแปลงบนพื้นผิวพระนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ คราบราดำหรือคราบกุเนี่ย ชัดเจนนะครับ นี่นะครับ เนื้อพระแห้งเก่าถึงยุคนะครับ เนี่ย ไม่มีส่วนใดในองค์พระที่เรียบตึงนะครับ และไหนจะธรรมชาติของคราบขี้ทรายนะครับ ที่เกาะกลุ่มเกาะอยู่กับองค์พระนะครับ เนี่ยนะครับ แบบนี้เขาเรียกว่า แท้ ตาเปล่าดูง่าย นะครับแทบไม่ต้อง เอ่อ คิดนานไม่ต้องตัดสินใจนานแล้ว ถ้ามีพระแบบนี้เนี่ย รีบคว้าไว้ก่อนนะครับเก็บไว้ก่อน ถึงแม้ว่าคราบจะ ไม่ตรงกับที่เซียนใหญ่ เบอร์ต้นนะครับที่เขา ชี้ว่าคราบต้องเป็น แบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับแต่ว่า สำหรับผมผมมองที่ ทฤษฎีอ้างอิงตามที่ท่านอาจารย์อเนก ได้ กล่าวไว้ในหนังสือนะครับ New Classic นะ ซึ่งท่านก็ชี้ว่า ทางคนงานที่เข้าไปซ่อมบำรุงนะครับหรือเตรียมปิดกุเนี่ย ก็เป็นคนพูดเองว่า นะครับสภาพภายในเป็นยังไง นะฮะแล้วก็พบเจอพระ สมเด็จเพิ่มเติม เนี่ยนะครับ ก็เป็นข้อเท็จจริง ครับที่ท่านอาจารย์อเนกก็ได้มีโอกาสไป รวบรวมนะครับแล้วก็มาทำเป็น หนังสือหนังหาให้พวกเราได้ศึกษานะครับ เนี่ยนะครับอย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ เนี่ย เมื่อได้พระมาในพิจารณาจาก ความเก่านะครับพระเก่าเนี่ยแล้วทีนี้มาดู พิมพ์นะครับพุทธศิลป์พิมพ์ทรง เนี่ย พระมีขนาดใหญ่นะครับ เส้นซุ้มหนาอวบ แล้วก็มีเส้นตรงนี้นะครับ ชายจีวรด้านซ้ายนะครับเนี่ย ต่อเข่าซ้ายนะครับ แล้วยังไม่พอนะครับนอกจากเนื้อที่บ่งบอกเอกลักษณ์เนื้อวัดระฆังนะครับเนี่ย นอกจากเนื้อแล้วยังมีคราบกุคราบทรายเนี่ยครับ เม็ดเล็กๆเนี่ย นะครับ เพราะฉะนั้นองค์นี้ก็เลยต้องถือว่า พระแท้ดูง่ายนะครับ แต่ถ้า ท่านไหนไปยึดตาม เซียนใหญ่ในห้าง นะครับเพียงเพราะเราต้องการเฟ้นหาพระที่มีตำหนิเหมือนของเขาเนี่ยเราไปขายให้เขาเนี่ย ผมบอกเลยว่าหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอนะครับ ก็หวังว่านะครับผม คลิป ที่ผมแนะนำวิธีการ ส่องพระนะครับ โดยเฉพาะยิ่งพระสมเด็จ บางขุนพรหมที่มีคราบทรายหนาขนาดนี้นะครับ ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ สามารถนำเป็นประสบการณ์นะครับเก็บไป ส่องพระของตัวเองที่มีอยู่ในครอบครองได้นะครับผม นะครับก็คงต้อง พบกันคลิปใหม่นะครับหรืออาจจะพบกันในไลฟ์สดนะครับ การสอน ดูพระนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ